ค่ะวันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 4 มีนา 2564 นะคะ ซึ่งราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดถึง 2 ครั้งค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองนะเวลา 9:28 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 24,700 บาท รับซื้ออยู่ที่ 24,600 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 25,200 บาท รับซื้ออยู่ที่ 24,149 บาท 88 สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ 150 บาท ส่วน spot gold เมื่อคืนนะคะ ปรับลดลงอยู่ที่ 17.8 ดอลลาร์ต่อออนซ์ เนื่องจากอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรสหรัฐที่พุ่งสูงขึ้นค่ะ spot gold เช้านี้อยู่ที่ 1713.60 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ และทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1712.936 ค่ะ บวกขึ้นอยู่ที่ 0.12% ค่ะ แล้วก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 30.364 ค่ะ บวกขึ้นอยู่ที่ 0.01% ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสลิส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ .com ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ